ก็มาเริ่มกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับก็ มาดูเหรียญกันนะครับนี่ผมร้านผมเพจผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็สามารถส่งเหรียญมาขายได้นะครับอันนี้ส่งมาจากเชียงรายนะครับเหรียญมูลค่าไม่สูงนะครับเหรียญในกล่องเนี่ยราคารวมแล้วประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาทส่งมาขายจะ คุ้มค่ามากกว่านะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเร็วๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็ ดูย้อนหลังได้นะครับ สอบถามข้อมูลได้เลยนะครับใครที่ต้องการจะสอบถาม นี่นะครับออกมาแล้วเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ ยอดเงินประมาณ 1,300 กว่าบาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่เราคุ้นเคยนะครับ2 บาทสีเงิน เหรียญแรกนะครับ2 บาทสีเงินปี50แล้วก็มีเหรียญ ไม่เยอะนะครับเป็นเหรียญ หลักสิบหลักร้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญอันนี้กันก่อนนะครับเหรียญ2 บาทสีเงินผลิตมา3 ปีพศนะครับอันนี้ที่ผมได้มาก็คือปี50นะครับ2 บาทสีเงินเลิกผลิตแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีพบเจอกันอยู่นักสะสมเขาจะ นิยมซื้อขายกันก็จะมีปี50นะครับ เนี่ย2550ราคาไม่ได้แพงมากนะครับเพราะว่า ยังพบเจอกันอยู่ราคารับซื้อไม่เกิน3 บาทนะครับราคาที่ผมขายแบ่งปันให้นักสะสมนะครับอยู่ที่เหรียญละ4 บาทอันนี้ ใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อไปเก็บ ทักได้นะครับเหรียญละ4 บาทคือราคาที่ผมแบ่งปันขายออกนะครับส่วนราคาที่ผมซื้อเข้าก็ไม่เกิน3 บาทนะครับอันนี้ราคาไม่แพงมากนะครับราคาเกินหน้าเหรียญไม่เยอะนะครับแล้วก็การซื้อขายจะเน้นซื้อขายกันครั้งละเยอะๆนะครับ นี่นะครับปี50นะครับ ถ้าเป็นปี48 49ก็ยังไม่ค่อยมีการซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับอันนี้ เหรียญราคาไม่แพงนะครับผมแนะนำให้เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเก็บไว้ก่อนก็ได้หรือถ้าใครจะขายก็ได้นะครับแต่ว่าจะต้องเน้นจำนวนนิดนึงนะครับ อันนี้ได้มา100 กว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ2 บาทสีเงินปี50อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานผมได้มาประมาณ200เหรียญนะครับปี50นี่นะครับผ่านไป1เหรียญนะครับมาดูเหรียญต่อไปนะครับ คือเหรียญที่ ผมรับซื้อนะครับจะเป็นเหรียญที่เราสามารถพบเจอได้จริงๆนะครับราคาอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนนะครับเพราะว่ายังพบเจอกันบ่อยๆอันนี้เป็นตัวอย่าง10 บาทปี41นะครับ10 บาทปี41นะครับสภาพผ่านการใช้งานตอนนี้ซื้อเข้าอยู่เหรียญละ50 บาทนะครับ นี่นะครับ10 บาทปี41ซื้อเข้าอยู่เหรียญละ50 บาทใครที่สนใจสามารถติดต่อได้นะครับอยากจะขายก็ซื้อเข้า50ส่วนใครที่อยากจะซื้อจากผมไปเก็บสะสมแบ่งปันในราคาเหรียญละ70 บาท ชัดเจนนะครับคือ ขอไม่ดราม่านะครับผมเป็นพ่อค้าเหรียญรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับราคาซื้อขายผมแจ้งชัดเจนนะครับแจ้งชัดเจนนะครับซื้อ50ขายออก70นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทปี41ที่ได้มาในวันนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับได้มา7เหรียญนะครับเมื่อวานผมได้มาประมาณ30 37 30กว่าเหรียญนะครับ วันนี้ก็คือได้มาอีกนะครับนี่ ทั้งซื้อทั้งขายนะครับเพจผมไม่ใช่มิจฉาชีพเพจผมเผยแพร่ตอนนี้มีประมาณ3ช่องทางนะครับก็คือเพจหลัก เพจ Saranrom Coin Fc นะครับแล้วก็เพจสำรองเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงแล้วก็ทางช่องสีแดงก็คือช่อง Saranrom Coin Fc นะครับเผยแพร่หลายช่องทางนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับใครที่รับชมทาง ช่องสีแดงนะครับก็ติดต่อทางไลน์ส่วนใครที่รับชมทางเพจ Facebook ก็ติดต่อทางข้อความเพจได้นะครับผมจะทยอยตอบกลับให้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับซื้อราคานี้ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับนี่นะครับเน้นซื้อเหรียญที่เราเจอได้จริงๆนะครับ10 บาทปี41ซื้อ50ขายออก70นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ได้มาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มีเหรียญอะไรบ้าง ปี42ปี34นะครับดูทีละเหรียญละกันนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ <coughs> เหรียญ10 บาทปี41สภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ50 บาทถ้าเกิดว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ500 บาทนะครับ อันนี้ปี41นะครับแล้วก็ อันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับปี34แล้วก็ปี42 ปี34ปี42นะครับอันนี้สภาพผ่านการใช้งานตอนนี้ซื้อเข้าเหรียญละ15บาทนะครับขายออกเหรียญละ25บาทนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับ รายได้นะครับรายได้จากเพจผมช่องผมก็คือกำไรจากการซื้อขายเหรียญผมไม่ได้ออกใบรับประกันไม่ได้ให้ทำใบรับประกันนะครับผมไม่ได้สร้างรายได้จากการหลอกให้คนทำใบรับประกันนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับเพจผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ปี34แล้วก็ปี42สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อ เหรียญละ15ถึง20บาทนะครับถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเหรียญละ100ถึง200บาทนะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ <coughs> เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ทักไว้เดี๋ยวผมตอบกลับนะครับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบกลับให้นะครับ แล้วก็เหรียญ10บาท <coughs> เหรียญ10บาทแบบวาระนะครับ ก็ไม่ได้รับซื้อทุกวาระนะครับเหรียญ10บาทแปลกๆแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับจะมีอยู่61แบบ61วาระวาระที่ผมเน้นรับซื้อก็คือเหรียญ10บาทครุฑนะครับถ้าเป็นวาระอื่นๆก็อยากจะแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บสะสมไว้ได้หรือว่าอีกช่องทางในการขายก็คือเพื่อนๆสามารถนำไปลงขายในกลุ่มซื้อขายต่างๆได้นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ10บาทวาระธรรมดา ไม่เกิน 12-13 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาไม่สูง เหรียญ10บาทครุฑเนี่ย ราคาดีที่สุดนะครับตอนนี้เหรียญ10บาทครุฑราคาดีที่สุดแต่ดีที่สุดก็คือ ไม่ได้สูงมากนะครับราคาที่ผมรับซื้อสภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ 50 ถึง 80 บาทนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยตามสภาพนะครับผมขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ100ถึง120 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำข้อมูลนะครับอันนี้10บาทครุฑนะครับสภาพผ่านการใช้งานรับซื้อ 50-80 บาทนะครับอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งดราม่านะครับเพจผมแจ้งราคาที่ซื้อได้จริงๆ นะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับหรือว่าใครที่ไม่เชื่อสามารถลองไปเช็คราคาในกลุ่มซื้อขายได้นะครับว่าเหรียญแต่ละชนิดเหรียญแบบไหน ที่เขานิยมนะครับแล้วก็ราคาซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ10บาทเอเปกนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับตอนนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ 50-60 บาทนะครับ10บาทเอเปกความจริงอ่ะเอเปกผลิตน้อยกว่าครุฑ ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่า อันเนี้ยครุฑ ผลิต5ล้านเหรียญเอเปกผลิต1ล้านเหรียญนะครับแต่ก็คือความนิยมของนักสะสมนะครับเขาจะนิยมครุฑมากกว่าถึงแม้ว่าจะผลิตเยอะกว่าเอเปกราคาก็สูงกว่านะครับอันนี้ก็คืออยากให้มือใหม่ลองศึกษาดูนะครับไม่ใช่ว่าอ้างอิงจากจำนวนการผลิตอย่างเดียวนะครับคือจำนวนการผลิตเหรียญก็คือปัจจัยที่กำหนดราคาเหรียญหลักๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความนิยมของนักสะสมนะครับเขาจะนิยมครุฑมากกว่านะครับครุฑก็เลยราคาดีกว่าวาระอื่นๆนะครับ ไปกันต่อนะครับไปกันเร็วๆนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่ได้มาวันนี้นะครับ <coughs> เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับได้มา1เหรียญนะครับราคารับซื้อตอนนี้สภาพผ่านการใช้งานปี46ผมรับซื้อเริ่มต้นที่200บาทนะครับถ้าเป็นปี46สภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะรับซื้อเริ่มต้นที่500บาทนะครับอันนี้ต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับราคาที่ผมซื้อไม่ใช่ราคาสูงสุดนะครับแต่เป็นราคาที่ผม ซื้อแล้วผมขายต่อได้นะครับถ้าเกิดว่าราคาที่ผมรับซื้อถูกเกินไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ขายไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสนะครับเข้ามาดูเข้ามาเอาความรู้มาเอาข้อมูลกันก็ได้นะครับคือไม่ขายไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าอย่าดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าซื้อมาเพื่อที่จะขายนะครับเหมือนเหรียญ5บาทปี46เนี่ยตอนนี้ผมขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละไม่เกิน320นะครับ นี่นะครับราคาซื้อเข้าตอนนี้ก็ประมาณ200ต้นๆเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ นะโอเคนะครับคราวนี้หมดแล้วนะครับเหรียญที่ได้มานะครับวันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญที่ผมได้มาเมื่อวานนะครับ อันนี้ได้มาเมื่อวาน <coughs> เนี่ย10 บาทปี41ได้มา30กว่าเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือที่ได้มาเมื่อวานนะครับ มาตอบคอมเมนต์ที่สอบถามกันมานะครับมีอยู่3เหรียญนะครับ คุณสุลินนะครับบอกว่ามีอยู่3เหรียญคือแนะนำ อย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับมีอยู่3เหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆดูคลิปเข้าใจนะครับมีเหรียญต้องการที่จะขายต้องถ่ายรูปส่งมาดูนะครับ อันนี้คือผมอธิบายชัดๆนะครับถ้าเกิดว่า บอกว่ามีใครๆก็คอมเมนต์ได้นะครับการซื้อขายออนไลน์ทุกอย่างเราต้องดูสินค้านะครับถ้าเกิดว่า สมมุติมีเหรียญ5บาทปี46นะครับ ถ้าเกิดว่ามีจริงๆถ่ายรูปชัดๆหน้าหลัง นะครับส่งมาให้ผมดูส่งมาทางข้อความเพจก็ได้ส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับแล้วขั้นตอนต่อไปผมก็จะเสนอราคาให้นะครับถ้าเกิดว่า ผมเสนอราคาไปแล้วท่านที่มีเหรียญต้องการจะขายนะครับผมก็จะแจ้งที่อยู่จัดส่งส่งเหรียญมาให้ผมนะครับเหรียญถึงตรวจเช็คเรียบร้อยผมโอนเงินให้ไม่เกิน10นาทีนะครับอันนี้คือขั้นตอนในการขายเหรียญนะครับไม่มีการทำใบรับประกันนะครับบางท่านบอกว่าเอ้ยต้องส่งเหรียญไปก่อนเหรอใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเพจใหญ่เพจเล็กเพจที่เขาซื้อจริงนะครับเพจใหญ่ระดับประเทศเพื่อนๆก็ต้องส่งเหรียญไปให้เขาก่อนนะครับเขาตรวจสอบเหรียญเรียบร้อยเขาก็จะโอนเงินให้นะครับอันนี้คือหลักการขายเหรียญนะครับส่วนอีกหลักการหนึ่งนะครับก็คือหลักการของมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพจะหลอก เสนอราคาสูงๆนะครับเหมือนกับเหรียญ5บาทปี46เนี่ยราคาในกลุ่มอยู่ที่ประมาณตอนนี้น่าจะอยู่ไม่เกิน350นะครับ มิจฉาชีพจะมาขอซื้ออาจจะเสนอราคาประมาณหมื่น 20,000นะครับใครที่ไม่รู้ข้อมูลอยากขายนะครับไอ้มิจฉาชีพเนี่ยก็จะเสนอให้เราทำใบรับประกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าทำใบรับประกัน เชื่อได้เลย 100% มิจฉาชีพนะครับท่านบล็อกไปเลยนะครับใครที่ให้เราทำใบรับประกันไม่ว่าจะโปรไฟล์สวยหรูขนาดไหนนะครับถ้าเกิดให้เราทำใบรับประกันมิจฉาชีพ 100% บล็อกไปได้เลยนะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ คอมเมนต์นะครับ สระบุรีอำเภอมวกเหล็กนะครับ เหรียญช้าง อ๋อน่าจะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ <coughs> อันนี้ที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมทยอยตอบให้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญช้าง2ตัวแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1บาท2บาท5บาท10บาท20บาทถ้าเกิดว่าด้านก้อย กับด้านหัวตรงกันแบบเนี้ยเหรียญปกตินะครับผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นเนี้ยออกแบบมาเหมือนกับเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับเหรียญที่ระลึก10บาททุกวาระ ด้านก้อยกับด้านหัวจะตรงกันหมดนะครับคือเหรียญปกตินะครับเหรียญกาญจนาภิเษกก็เช่นเดียวกันนะครับด้านหัว ด้านก้อยตรงกันเหรียญปกติไม่ได้รับซื้อนะครับแบบที่รับซื้อแบบที่ขายได้นะครับจะต้องเป็นหัวกลับนะครับ พอดีผมไม่มีตัวอย่างเหรียญนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ขอใช้2เหรียญประกบกันแล้วกันนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับแบบที่ขายได้ด้านหัวและด้านก้อย จะต้องสลับกันแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าไปดูเพจมิจฉาชีพมาเยอะนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับ ด้านก้อยกับด้านหัว จะต้องสลับกันถึงจะขายได้นะครับ นะอันนี้ชัดเจนนะครับอยากให้ ศึกษาข้อมูลนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูลแล้ว เราจะได้ไปหาเจอนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเรารู้ข้อมูลรู้ราคาที่เป็นจริงนะครับเราจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ น่าโอเคนะครับ <coughs> คุณพี่วิชัยนะครับมีเหรียญ1 บาทรอ10อ๋อ รอ10หัวก้อยตรงกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ1 บาท พระเศียรตรงนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น1 บาทรัชกาลที่10นะครับ ซื้อตอนเนี้ย500ถึง600นะครับอันนี้คือผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับอย่าดราม่านะครับเพราะว่าผมซื้อมาแล้วผม ต้องไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าผมจะแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีเหรียญอยากจะขายให้ได้ราคาสูงสุดนะครับก็สามารถขายได้ในกลุ่มซื้อขายนะครับ พระเศียรตรงอาจจะขายได้ถึงสวยๆอาจจะขายได้ถึง 1,000 บาทนะครับ1 บาทรอ10ด้านก้อยกับด้านหัวตรงกันนะครับที่คุณพี่วิชัยคอมเมนต์นะครับ อันนี้คือผมแจ้งตรงๆนะครับขอไม่ดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าซื้อมาแล้วนำไปขายก็ต้องมีกำไรนะครับพระเศียรตรงผ่านใช้ผมซื้อตอนนี้500ถึง600 บาทนะครับแจ้งราคาชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นไลฟ์สดนะครับสามารถถามตอบได้เลยนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งผมไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ <laughs> ซื้อขายจริงๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีเวลามีโอกาสก็จะมาไลฟ์สดทักทาย บ่อยๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็เป็นเหรียญที่ส่งมาจากน้องๆจังหวัดเชียงรายนะครับ ได้เหรียญ2 บาทสีเงินปี50มา100 กว่าเหรียญนะครับแล้วก็เหรียญตามรายการประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับแนะนำ2เรื่องนะครับ อยากขายเหรียญอันดับแรกเลยเราต้องรู้ว่าเขารับซื้ออะไรนะครับแล้วก็เรื่องที่2ที่อยากแนะนำนะครับ มิจฉาชีพอย่าไปหลงเชื่อนะครับใครที่ให้เราทำใบรับประกันมิจฉาชีพ 100% นะครับบล็อกได้บล็อกไปเลยนะครับแล้วท่านจะไม่โดนหลอกนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ